สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมารีวิวโมเดลไอรอนแมนเฮ้ยไอรอนแมนหรือเปล่าอะไม่รู้ครับ มนุษย์เหล็กนี่แหละครับ เนี่ยครับ ตรงขาเนี่ยมันจะเป็นสีทองหรือจะสีอะไรเนี่ย โอ้ผมเอาไปทาเล่นแล้วครับเนี่ย ตรงก้อนพลังงานใช่ไหมเนี่ย ก้อนผลิตพลังงาน โอ้ก็โดนทาสีอีก ตรงหน้ากากก็โดนทาสีครับ ตรงแขนนี้ก็โดนนะส่วนหนึ่ง
ของไม่ดีต้องอย่า
นิดนึง โอ้โหดูเนี่ยครับตรงมือก็จะเป็นอย่างเงี้ย เหมือนคล้ายๆกำลังบินนะปูมอย่างเงี้ย นี่ครับข้างหลังของตัวมันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ข้างหลังก็น่าจะเป็นเจ็ตได้นะครับ ในอะไรอะ ในหนังครับ น่าใช่นะครับ ตรงขาก็จะเป็นอย่างนี้นี่ครับ นะครับ นี่แหละครับโมเดลไอรอนแมนราคาเท่าไหร่เอ่ย
100 บาท
100 กว่าบาทนะครับ น่าจะไม่แพงนะแค่นี้นะครับ ช่วยกด subscribe หรือสับอะไรหมูหมากาไก่นะครับ ช่วยหน่อยนะครับ สวัสดีขอบคุณครับ